ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ยังตามจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะคะ ระหว่างนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ โดยคุณครูเนี่ยถือว่ามีไหวพริบปฏิภาณค่อนข้างดีนะคะ ทันทีที่ทราบข่าวได้เร่งอพยพนักเรียนไปยังพื้นที่ปลอดภัยทันทีค่ะ
เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆ มีอยู่กี่คนครับ มาพี่ไปเร็ว ขึ้นนี่ก็ได้ เร็วเร็วเร็ว หมดโรงเรียนหรือยังเนี่ย หมดหรือยัง เดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกันเร็ว เอาเด็กไปก่อนเอาเด็กไปก่อน
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะคะ เป็นนาทีที่คุณครูโรงเรียนโนนสวาทหนองไพบูลย์ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
มีกี่คนครับกี่คน
เร่งอพยพนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมดไปยังพื้นที่ปลอดภัย
ที่ด้านข้างหลังเข้าได้อยู่
หลังจากคุณครูทราบข่าวค่ะ ว่ามีผู้เข้าไปก่อเหตุกราดยิงภายในศูนย์เด็กเล็กอุทัยสวรรค์
เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆ
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไปเพียงแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้น
มีอยู่กี่คนครับ
ก็ยังไม่สามารถติดตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้ จึงเกิดความกังวลค่ะทางผู้บริหารและคุณครูตัดสินใจอพยพเด็กทั้งหมดออกจากโรงเรียนทันที โดยใช้รถกระบะนำเด็กไปยังโรงโม่หินแห่งหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัย
หมดโรงเรียนหรือยังเนี่ย
แล้วก็มีผู้ช่วยดูแลนะคะ
หมดหรือยัง เดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกัน
จากคลิปจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เร็ว เอาเด็กไปก่อนเอาเด็กไปก่อน
ทุกคนวิ่งขึ้นรถด้วยความรวดเร็วก่อนจะออกจากโรงเรียนไป ตามรายงานยังพบว่าผู้ก่อเหตุได้ขับรถผ่านโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะคะ
มีกี่คนครับกี่คน
เรื่องนี้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ทราบเรื่องได้โพสต์ข้อความระบุนะคะว่าเมื่อได้เห็นคลิปวิดีโอการดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนแห่งนี้แล้วได้โทรศัพท์ไปแสดงความชื่นชมทางโรงเรียนที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วปลอดภัยโดยยืนยันค่ะว่าในประเด็นการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษาก็กำชับให้มีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของไฟฟ้าอาคารสถานที่อุปกรณ์การเรียนสนามเด็กเล่นรวมถึงความไม่ปลอดภัยจากบุคคลภายนอกที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุภายในสถานศึกษาซึ่งก็ให้ดูแลในทุกมิติอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ
ก็เชื่อได้ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงช่วงเช้าวันนี้นะครับ หลายคนก็ยังคงติดตามสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์เด็กเล็กอยู่นะครับ